สบายดี
<laughs> พี่น้องเอาหมกแตงลงไม้เด้อเพิ่นขายดีได้มื้อนี้ สามมื้อบ่ทางขายแตง
สามมื้อ สี่มื้อ
สามมื้อเด้อพี่น้องค่ะ
สี่มื้อห้ามื้อแล้ว
แม่นบ่
แม่จักมื้อซะ แต่วันเพีย นั่นอยู่ว่าวันศุกร์ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
สามสี่มื้อ ห้ามสบายก่อนสบายดีก่อน
จันทร์ ห้ากะสี่มื้อ
อากาศเปลี่ยนเป็นหวัด สบายดีก่อนแพงนบมือขึ้น
นี่
นบมือจับดี <laughs> มาซื้อซอยแนวหลาแล้วจะผ่านมื้อนี้นะ
มันเป็นวัด
แน่
ไปสื่อซาแน่
ฮะ มื้อนี้ขายจักถุงค่ะ
ขายของ
จักถุงขายเป็นโลให้เขาน่ะ
ขาย
จักจักโลวะ
นับเบิ่งดูเงินได้จักพัน
ทงทงขาย
ไปหาเขาติดนี้
ฮอดพันบาทอยู่บ่ได้เป็นเงินนี่นะ
บ่ฮอด
พี่น้องเอ้ย
ฮอด สามแสนบาท
ซอแหลกมาซื้อซอยติ
พันบาท
เพราะว่า
พันบาทมือ
เขามาซื้อแล้วอยู่แต่ว่าให้เขาติด
เออไล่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 ดู
พันบาทหมื่น พันบาทหมื่น
จักเบิ่งเบิ่ง ในนี่เท่าไหร่ปะ
พันบาทหมื่น
นับเบิ่งดูแหละ
พันบาทหมื่น
เบิ่งในนี่นะ
พันบาทหมื่น
ได้อยู่
บางหลายจะแรงใส่รถเด้อ
เด้อไล่กันเด้อ
หาสถานเพิ่นพี่น้องมาอันมาลุ้นกันว่าเพิ่นขายหมักแตงสิดีกว่ามื้อมื้อวานอยู่บ่มื้อทำอิฐได้จักแสน
บ่บ่ฮอดจำมาอยู่
ทำอิฐหกแสนบ่
มือดับอิดได้หาแสนป่า
มื้อที่สองเด้
มือสองได้หกแสนป่า
ว่านนี่ก็หาแสนบ่ว่านี่
ได้มือละสี่ห้าแสนแหละพี่น้อง
พี่น้องบักเขาเจ้าขายได้มื้อสองสามล้านเฮาก็ได้มื้อสี่ห้าแสน แม่ค้ามือใหม่มื้อนี้ได้ซะ
มื้อนี้นะเบิ่ง
ส่งหาหมู่มาซื้อซอย
มือสอง เอาเอาไปเห็นอันนี้แหละเจ้าเจ้าไปใช่แล้วอันนี้นะ
สองแสน ฮะ อันได้
อันนี้แหละ
เอาให้เพิ่นนับเงินก่อนเด้อพี่น้อง
เห็นเห็นไปใช่เนาะฮะวะ
เห็นไปใส่
ค่ำแล้วพี่น้องหาโมงแลงเลยเด้อ
โอ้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 ขาด
แล้วก็
ตบมือมันอันนี้เลย
ผู้บ่าว
ฮะ
<laughs> ผู้บ่าวหยอก คือเฮาหยอกผู้บ่าว อ้าว ให้เพิ่นไล่ว่าจักแซมแตงงามๆพี่น้องเอ้ยหวานๆแบบนี้
สองแสน
หมากนี้สิหวานมันหอมค่ะหามตกลงลงลง ลงไว้ กี่แสนแล้วค่ะน้องทาน
แอปเปิลมากวดว่าส้ม
มาลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่ขายดีปานใดเพิ่นว่ามีแต่ขายให้ได้เต็มหมู่
มากวด
เขาออกมาซื้อซอย
สามแสน
ว่าพี่ฮะ
นั่นนี่นะ
ไปเก็บ
เออ
สามแสนกับแปดสิบพัน
เอื้อยขี้มาหันเอิ้นแม่ขี้มาแล้วว่ะเอื้อยขี้
สามแสนกับแปดสิบพันแล้วก็
เขาตีนนี่เด้
อัน
แม่ขี้
อีกแสนสี่
แม่ขี้
แสนสี่
จะเป็นอันสี่แสนสาว
อาปามือได้นะ
เออถ้าเพชรไปสิพันหาแสนสาว
น่าก็ได้ฉัน
ปวดมือสอง
มันบอก
ห้ามตกเด้อห้ามเด้อ
แล้วเออแล้วไก่ตัวนี้อีกห้าสิบ
หาหกแสนพี่น้อง
ถ้าน้ำปลาสองมือได้
เออเฮ็ดได้ได้ นี่ไงก็
ได้หกแสนหาหกแสนมื้อละหาหกแสนมันขายบ่ดีพี่น้อง
มื้อละหกแสน
หารมันหลายมันแน่คนคนเขาเจ้าอั่นเซาขายหลายเลย <laughs> หมักแตงมันหลายเกินหั้นนะ
ถ้าเจ้าได้ขายเป็นล้านเป็น
อืมเป็นล้านสองล้านมื้อขายดีสถานท่านละท่านละได้ฮอดมื้อจักล้านท่านละฮอดบ่
ถ้าได้เอาออกนะมันขายมื้อนี้รถบ่ค่อยจอด
มื้อนี้ขายกินกำไรเด้อมื้อนั้นพี่น้อง
ตบตบตา
<laughs>
ตบตบ
ขายมันหลายเดี๋ยวเผื่อเขาสิมาจอดหาเรา
หมักแตงก็งามๆแหน่มันหวานนะหมากหลายแบบนี้หวานแซ่บเด้อพี่น้อง
ได้ขายประมาณมื้อละสองถุงสองถุงปลาย
อืม
อืมสองสามถุง
ฮาม
ถ้าได้ขายยกถุงยกถุงก็สิอิ่ม
อัน แม่ย่าบักหลาได้จักพันฮาม
ตีละ
<laughs> สี่ล้าน
สี่ล้าน แม่นำบ่สี่ล้าน
มันขายบ่ดีพี่น้องอั่นเพื่อสิมาฮอดเฮาอั่น ทำเลมันก็บ่นี่ปานใดหั้นนะอันเพื่อสิมาทางนี้หานเป็นสิบกว่าหานแล้วเพื่อสิขึ้นมาฮอดสถานเพื่อสิขึ้นฮอดเทิงอีกทางนั้นก็แฮ่งบ่ได้ขายพอโลพี่น้องไอ้สคริปต์เป็นนางสคริปต์แบบว่าแต่แท้มีแต่ขายส่งอ่ะ
ไผบ่ซื้อก็ไปยัดเยียดให้เขา
เออพี่น้องซื้อซอยสถานให้เด้อ
มีแต่อันนี้นั่งเบิดมื้อ
กวเรือ
เด้ยังส่ำนี้แล้วเนี่ยตัวแกตัวนี้ยังสิหวานยังหนักสูง
ซื้อซอยสถานให้เด้อกลับไปกลับมาเด้อพี่น้องเด้อเลยบันหวยมาหน่อยหนึ่งอันเลยอันเลยบ่อนเลยบ่อนขายถาดมาหน่อยหนึ่งบันหวยทางนี้กันทางลมถวย
ถ้าได้ขายยกถุงถุงก็สิค่ะสี่
ไปแล้วห้ามนะ หาระวังรถเด้อ
ไป
เอาเลยแล้ว
มีแต่รถแล้วก็จอด
เขาจะเห็นหานใหม่พี่น้อง <laughs> เห็นห่านใหม่มีแต่รถรถบ่จอดมื้อนี้ขายบ่ดีวันเสาร์อาทิตย์น่ะขายดีเขาเจ้าทั้งถึงน่ะ
ใช่กะ บางทีอาจจะกายฮะ
ลงมา ทางนี้ทางขึ้นไปปากเททางขึ้นไปพระธาตุโพนปากเซเด้อพี่น้องเดี๋ยวทางทางนี้ทางลงมาทางสวรรค์เขานครไกรสอนเลยเส้นที่เลขสิบสามใต้
ที่ก็ก็กาย
มื้อนี้ได้มื้อสี่ห้าแสนก็เอาแล้วเขาจะยังมื้อละโลเขาจะยังบ่ได้ขายบางคนน่ะพี่น้องมักแตงมันหลายเกินเด้แบบว่าแบบคนออกมาขายทำอิฐอะเฮ้อว่าได้ได้หลายได้หลายอันกำไรร้อยล้านกำไรร้อยล้านกำไรสามสิบล้านก็จะออกมาขายเบิดบัดนี้ออกมาขายเบิดเลยซุเพิ่นน่ะขายบ่ดีซุเพิ่นก็เซาอย่า
พากันจ้าบัน <laughs> ยาอะไร
เขาเจ้าอยากลองพี่น้องเออแบบเขาเจ้าบ่เคยขายเดี๋ยวมันบ่ได้ขายเด้บ่แม่นทุนมันบ่แม่นสิน้อยๆเด้
เดี๋ยวเงิน
ใช้ทุนหลายได้พี่น้อง
อะไรเพื่อสิได้มาขายทุนเพื่อสิได้ทุนเพื่อสิได้กำไรเนาะ
อืม
เมื่อยแล้วมันคนเป็นงอกแล้ว
มาซื้อซอยเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่กะใช่กะสั่งได้เด้อพี่น้อง
รถ อยู่ไทยอันน่ะอยู่ไทยสั่งได้เด้อพี่น้องอันฝากให้พ่อแม่กินอยู่ทางบ้านก็ได้เด้อโอนเงินเข้าบัญชีไทยก็ได้สถานว่าแล้วก็ฝากให้พ่อแม่กินอยู่บ้านก็ได้
เจ้าหน้ากะเขาเมื่อแล้วก็ลังสิคำ
มันกำลังค่ำพี่น้องเอ้ย <laughs> จะไม่ด่าได้ขายจักพันวะอันนี้เราได้ขายหลายอยู่
แล้วได้เท่าไหร่
เจ้าเท่าไหร่ไปถามเราค่ะเจ้าไหร่ไปถามเรา
ไปถามนะเถอะ ได้เท่าไหร่
เอฟ ซี ก็ซื้อซอยแน่อุดหนุนซอยแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากอุดหนุนเด้อ
คนจอดแล้วอยู่ แต่ว่าเขามักตอน
โลสี่สิบบาท นั่งขาย
หวานแน่หมดแต่
เอาหลายโลก็รุดอยู่เอาเป็นทงก็รุดอยู่ หวานหวานสถานป่าของสั่ง พี่น้อง
เริ่มเลย
ฝากเทิง เอฟ ซี ที่ว่า อันบ่มาหมักแตงลายหมักแตงลายเนี่ยหวานหวานคนเขาจะแลใส่หมักแตงละหมักแตงลายมื้อนั้นมีอัน คนไทยมาซื้อ เขาจะเบ็ดเอาแต่หมักแตงลายเขาจะหวานหวานเนี่ยพี่น้องผู้เขาจะรู้จักแต่ว่าแบบนี้ก็หวาน หวานหวานหวานแบบหอมๆหมากมันสุกน่ะ ตัวลายนะหวานแบบกรอบๆนะ หลาย วันนี้ขายบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง
เมื่อยเลยเด้อมื้อนี้ได้สิเมื่อยเลยเด้อ
แต่มือสี่หาแสนก็ดีแหละบางคนก็จังได้มือละโล ฮันเดห้านั่นเปิดใหม่เลยพิษแล้วพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยวมีคนจอด
ไปหาบางหามก่อน
ไปถามมาดูได้
ไม่ดาวแม่สลีพี่น้องเจ้าเพิ่นได้เท่าใด <laughs> เบิ่งบรรยากาศแคมทาง คนออกมาปูเขื่อนแล้วพี่น้อง ปูเขื่อนหลายๆ สักขีมื้อน่ะสักขีสิรีวิวหานขายของแตงตั้งแต่ โรงเรียนลงมาขึ้นฮอดถึงสุดซ้ายพี่น้องเอ้ย อ้ามได้จักพันแล้ว <laughs> ติดอีแล้วพี่น้องจะขาย ได้ขายจักโลแล้ว ฮะ อยากติดอยากขายโอ้ ในหมักแตงงามๆเนาะ
ท้องโย
สองโดว่าเบิ่งเป็นซะไปสิวะสองโดเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งเป็นซะได้
สองโลก็โล
สองโลจักพันหาม สองโลจักพันเป็นเงินจักพันโลหนึ่งเท่าใด
อันหนึ่ง
อ่าพี่สี่พันหนึ่งก็ลบตายแหละ บอก เอฟ ซี ในโลหนึ่งจักพัน
โยหนึ่งหนึ่งสี่พันเด้อ
<laughs> โลหนึ่งสี่พันโลหนึ่งสหาพันละว่า
ห้าพันเด้อ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
โลหนึ่งสหาพันตัว
โตใหญ่โตใหญ่โต
เดี๋ยวสิบโลหรือเงินจักพัน
ไป ไปไป
<laughs> มีแต่คนขายบุหรี่มั้ย สาม
คือแพ้
นั่งทานไปได้หาพวกแสน ถ้าติดแน่ฮะ หมูสิซอย
บ้านที่ห้อง บ้าน
ก็งามอยู่ อันเด็กเข้ามาเก็บหมักแตงเลยฮะ เดเอมาแล้วเอมาแล้ว วันนี้ขายพอดีเนาะ รถหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่หามหามบ่ย่อหาม อันเด้ไป เอมาแล้วเอมาหับแล้ว เอมาหับแล้วพี่น้องอัน เอารถไถแกออกมาแล้วก็เอารถไถแกออกเมื่อเนาะ <laughs> เออว่าจะดีนะกว่า ว่าจะดี เออ เอฟ ซี บ่แพงได้ อันเลยพี่น้องซ้อนควบ <laughs> สอยเพิ่นว่าอยากค้าเขาก็บ่ซื้อซอยเพิ่นดอก
มาซื้อซอยนะเด้อพี่น้องบอก เอฟ ซี นะลูก
ตีตูน
มาซื้อซอยหลายนะเด้อพี่น้อง
บางคนก็จากแกซาเล้งมาเนี่ยอยู่ไกลพี่น้องอยู่ในบ้านบน เอารถไถมาแกเด้อ ขายออกแตง หามจะลินหามจะสิตกสิตก คำแล้วคำแล้ว เอาไปเมียนไปเมียนตอนนี้ก็เลยเอเอมาหับแล้วนี่
นายเด้นายเด้
นายเด้บ่ได้ขายวันนี้พี่น้องว่านี่ได้เงินเท่าใดฮอดบ่ล้าน
ว่าเนี่ยได้เงินแปดแสน
แปดแสน ว่านี่ได้แปดแสนพี่น้องไปค้นคืนค้นคืน
หยุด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 มักละ มาแม่ที่คนขึ้นเองเนาะ
คนเขาเมื่อเพื่อนได้พี่น้อง สิผาก็จะว่าเขาจะบ่อัน บ่คอยอยู่เพื่อนแถวนี้
มามาไม่
คนเขาเมื่อบาน มาหับมาส่งแล้วเนาะ
แปดแสนสามแสน
หามระวังรถโอ้ยสิตกหาม
เอ้ลูกน้ำนี้ น้ำนี้
จ้างเขาจะมาค้นพี่น้องจ้างอืมร้านมาค้นไม่ดาวเขาจ้าง เขามาแกหายมาหับมาส่ง สถานกับพี่หาแล้วเด้อ <laughs> ตีนหาแล้วเด้อ <laughs> คำแล้วพี่น้อง คำแล้วคำแล้ว มันนี่ได้เงิน <laughs> ดีแล้วยังได้สำนีพี่น้องหรือว่าโอเคอยู่ เกือบพันบาทพันบาทบ่ได้มือละพันบาทมือละพันบาทมือละพันบาท
เก็บกันเด้อเด้อก่อนแล้วแล้วแต่จะ
เราได้เงินสามแสนไม่ได้
ฮะ
เราบ่ได้ซ้ำตัวสามเมื่อวานนี้เราได้แปดแสนมื้อนี้มื้อนี้เราได้สามแสนเราบ่ได้บ่ได้มีรถจอดเด้
อืมแล้วรถไปจอด
บ่ได้ขายยกถุงว่านี้ยังว่าได้ขายยกถุง ติดให้เขาเจ้าเขาเจ้าส่งมาสั่งน้ำสักครีม อ่าสถานขายซะสองโลพี่น้อง <laughs> คนขึ้นเลยล่ะทางเลื่อนหมากล่างให้เขาเจ้านี่เด้อ
ติดให้เขาก่อน
อันนี้คนนี่ขึ้นก็ได้คนละ คนหาคนส่ง <laughs>
ให้เอาหมักซุปหน่อยแล้วเนาะ
เอาเอาหมาพวกแตกนะ นี่นี่หวานหวานหวานนะ นี่นี่คือสีหวาน
หรือบ่ได้แก่ตัวนี้อ่ะตัวนี้ล่ะก็ได้
เออ นี่นี่ นี่หวาน อืม
โอ้
นี่หมากนี่สองโลนะ ห่อละบ่สองโลนะ ใส่
แถมแล้วเลยแถมน้อยหนึ่ง
สองโลเด้อสามสองโลเลยพี่น้อง
สองโลเลย สามสองโลเลย
โลสหพัน เก็บเมื่อบานแล้วเด้อปิดหาแล้วเด้อมือน้ำอุดหนุน ฮะ
มาล่าสิปีหน้าก็จะโทรมาสั่งเขาจะซื้อไปซะ
อืม บ่เพิ่นอัน สั่งแล้วสักขิม
ไปสั่งในสักทีว่า
หัก หมักแตงอยู่เฮือนพี่น้องเลยบ่ขี้ขานเอานั่นนี่ก็ได้เพราะว่าสักสักขิมกับขายให้สถานคือกัน น้ำเดียวกัน <laughs> เอาขึ้นเลยซะ
อืมถึงแล้ว
บ๊ายบายเด้อพี่น้องบัดนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะ <laughs> มื้ออื่นมื้ออื่นขายให้มันเยี่ยมมื้ออื่นนะ
ใคร เอ็มเมื่ออันนี้
ไป <laughs> หน้าเละตาดำ อย่าฝ่าวเด้อ มันสิขาบบ่หรือสิไปเลย
ตัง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 
เนี่ยตั้งเอาไว้นี่บ่ เอาเมื่อนั้นด้วยพี่น้องอยากคนมาหลัก บ๊ายบายเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เขาแคบเด้อรถมาทางนี้นะ <laughs> พอกันในมือหนาได้อพี่น้องวันนี้ มือนี้มือได้ขายมือละพันบางทีเป็นรวมเป็นเงินบาทกันเลยพี่น้องเออมือหาหกแสนบาทเขาจะตะกี้มือสิบล้านกันยังมี กำไรปีหนึ่งเป็นร้อยล้านโอ้ยว่ะ วันเลยคนมันเฮอกันมันหลายเลยหาน
คือกะ
มักมักแต้มกะคนเขาก็ซื้อกินอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าแบบมันหลายหานนะ
ทำนี่ก็เอา
บ่แม่นเออบ่แม่นว่าสิจอดแต่หานเดียว บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย